สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำ ผัดปลากระป๋องใส่กะหล่ำปีนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้แม่เนียมใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ ใครใช้ไฟแก๊สเปิดไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันลงไป สองช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ รอน้ำมันร้อนค่ะ รอน้ำมันร้อน ผัดปลากระป๋องใส่กระหล่ำปี เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เครื่องปรุงของเราก็ใช้น้ำปลานะคะ น้ำปลา น้ำตาลทราย กระเทียมหอมแล้วนะคะ ปลากระป๋องลงไปค่ะ ตอนนี้เราลดไฟได้นะคะ เราลดไฟได้ อืม ระวังนะคะ มันจะกระเด็น โอ้โห ปลาตัวใหญ่อัดแน่น นะคะ ผัดค่ะ ให้มันเดือดนิดนึงนะคะ แล้วก็กะหล่ำปีลงไป ใครจะใส่น้อยใส่มากก็ได้นะคะ กะหล่ำปีลงไป ผัดให้มันเข้ากันกับปลากระป๋องนะคะ น้ำปลาค่ะ ใช้น้ำปลาค่ะ ใช้น้ำปลา ประมาณช้อนโต๊ะ ตีไปสองช้อนโต๊ะนะคะ มันถึงจะง่ายในการปรุงนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ อาชูรสชูรส เปลี่ยนเป็นชูรสนะคะ ชูรส ครึ่งช้อนชาค่ะ ครึ่งช้อนชา เพราะว่าปลากระป๋องเรามันมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ มันมีรสชาติในตัวของมันอยู่แล้ว เราก็ปรุงเพิ่มแค่นิดหน่อยนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ผักสลดเราก็เอา เอาใบโหระพาลงนะคะ ใบโหระพาลง ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอมของใบโหระพา เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง เมนูง่ายๆ นี่สไตล์แม่เนียมนะคะ ตามสไตล์แม่เนียม ปลากระป๋องผัดกะหล่ำปีโหระพา แค่นี้เองค่ะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ปิดไฟค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ ลองทำดูนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ